แอะโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ ad aof เช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมมือถือเกมใหม่กันคุณผู้ชมนะครับ นั่นก็คือเกม Fairy Tail Forces Unite นั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยยังไม่เปิดให้เล่นในตอนนี้ แต่ว่าผมจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะครับ เพราะว่ามีสิทธิพิเศษนะครับ มีของแจกมากมายคือไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เป็นเกมมือถือที่สร้างจากการ์ตูนชื่อดังนั่นก็คือ Fairy Tail นั่นเองนะครับเท่าที่ผมดูมาเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว Turn Based Strategy ด้วยนะครับ แล้วก็มีความเป็นคลาสสิก อาร์ พี จี คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยนะครับในเพจหลักของเขาเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้ด้วยนะครับถึงจุดเด่นของเกมนะครับมากมายหลายหลากเลยนั่นเองนะฮะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจนี้เลยนะครับมีการสร้างไว้แล้วนะครับนี่เลยพื้นที่แปะลิงก์กิจกรรมจอมเวทนะครับก็จะมีการชวนเพื่อนมานะครับอยู่ที่ หก คนนะฮะแล้วก็ได้รับของรางวัลฟรีมากมายเดี๋ยวผมพาไปสอนลงทะเบียนกันด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปนะผมขออนุญาตพาไปดูระบบเกมกันก่อน นั่นก็คือ สิบ ฟีเจอร์เด่นของเกมนะครับนี่เลยเห็นไหมตัวละครมาเต็มนะครับซึนะเอยอะไรเอยนี่มากันครบแก๊งเลยนะครับใครที่เป็นติ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับต้องไม่พลาดทั้งปวงคุณผู้ชมผมเล่นแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะทำไกด์ยาวๆด้วยนั่นเองนะฮะมาดู สิบ ระบบเด่นนะครับที่เขาชูโรงกันบ้างของเกม Fairy Tail Forces Unite นั่นเองนะครับหนึ่งนะฮะสวมบทบาทนะครับแปดตัวละคร เก้า สายเวทนะครับอันนี้ผมเดาเลยนะครับว่าเราน่าจะเลือกสร้างหรือเปล่านะครับเป็นหนึ่งในแปดตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสร้างตัวละครและเลือกสายเวทที่ต้องการเล่นนะครับโดย เก้า สายเวทเนี่ยก็จะมีสาย damage สายพิทักษ์ควบคุมแล้วก็ฟื้นฟูนะครับก็จะเป็นตัวของ role นะฮะบทบาทของตัวละครของเรานะครับว่าเป็นสายไหนนะฮะซึ่งทางหน้าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเมื่อกดไปดูลงทะเบียนล่วงหน้าเขาจะมีสายบอกด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูกันนั่นเองนะครับก็อันนี้แปดตัวหลักแน่นอนนะครับข้างบนเป็นผู้หญิงใช่ป่ะข้างล่างเป็นผู้ชายนั่นเองนะครับจัดวางตำแหน่งสร้างกลยุทธ์นะครับมีรูปแบบการจัดทีมให้เลือกถึง สิบ แบบนะครับก็จะมี สิบ โลโก้เลยนะฮะอันนี้แบบโจมตีอันนี้แบบ boost อะไรอะความเร็วหรือเปล่านะครับมีธงมีปีกมีแบบขวานคู่อะไรเงี้ยมีพระอาทิตย์นะครับมีโซ่ล็อกหรือเปล่าเนี่ยเป็นกุญแจนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกมากมายเป็นไอคอนอยู่ตรงนี้นะครับเกี่ยวกับกลยุทธ์การรบผ่าน สิบ รูปแบบทีมนะฮะจัดวางตำแหน่งได้อย่างอิสระนะครับเพราะว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะเพิ่มสถานะให้กับตัวละครได้แตกต่างกันออกไปนะครับเนี่ยสังเกตว่าตัวละครเนี่ยมันจะยืนอยู่บนช่องด้วยนะครับเห็นไหมเออเนี่ยอาจจะว่าเฮ้ยยืนตรงนี้ได้ buff นี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าเกมนี้น่าจะเน้นเชิงกลยุทธ์นะครับในการจัดทีมวางตัวเนี่ยหนักๆเลยนะฮะต่อไปครับสำรวจโลกเวทมนต์นะครับก็สามารถดำเนินเรื่องนะฮะที่อิงจากอนิเมะได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ fanboy ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าอุตส่าห์มาเล่นเกมที่มาจากอนิเมะที่เราชอบทั้งทีนะครับมันจะไม่มีเนื้อเรื่องที่ตามการ์ตูนไปได้อย่างไรนะครับร่วมต่อสู้ไปกับจอมเวท Fairy Tail ในเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นนะฮะพร้อมภารกิจสุดท้าทายในโลกเวทมนต์นั่นเองนะครับต่อไปนะครับอสูรเวทที่ไม่ได้มีดีแค่น่ารักแต่ยังเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญในการต่อสู้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยเขาบอกว่าคู่หูเนี่ยติดตามเราไปทุกการต่อสู้นะครับเปรียบเสมือนจอมเวทตำแหน่งที่หกก็คือแสดงว่าลงได้ห้าตัวเนี่ยเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ ไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นตัวที่หกนะครับ damage แรงไม่แพ้ใคร แล้วก็มี skill เฉพาะนะครับที่ทำให้อสูรเวทเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับตัวอย่างก็จะมีหมีแพนด้ากอดขวดเหล้าแล้วก็มีหมาคาบดาบอะโคตรเท่คุณผู้ชม นี่ก็คืออีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับก็คือระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่จะช่วยเราสู้เป็นจอมเวทตำแหน่งที่ หก ด้วยนั่นเองนะครับต่อไปนะครับอันนี้เป็นโหมดแบบว่ามาคนเดียวก็สนุกได้นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างทีมนะครับแล้วก็สู้ไปพร้อมกับจอมเวทจาก Fairy Tail ที่คุณเลือกนะครับก็คือสามารถที่จะออกผจญภัยนะครับแล้วก็ทำภารกิจได้รับจอมเวทฟรีๆด้วยนะครับหรือว่าจะไปเลือกเล่นปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะฮะในโหมดต่างๆก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับผมต่อไปนะฮะก็จะเป็นตัวของระบบโซเชียลมากมายนะครับแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยเกมมือถือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายในตัวเองสูงมากนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเป็นเกม turn-based จะต้องแบบเออตีกันทีละฝั่งอย่างเดียวนะครับระบบโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่งงานสร้างบ้านตกแต่งบ้านทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับก็สามารถทำได้ในเกมนี้เขาบอกว่าเล่นสนุกได้ไม่มีเหงาอย่างแน่นอนนะครับก็มีระบบโซเชียลนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันในเกมด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีอันนี้บ้านมั้งอันนี้แต่งงานทำฟาร์มมีเลี้ยงหมาด้วยน่ารักนะครับผมก็ต้องรอเล่นกันเลยนะครับบอกเลยว่ามีหลายโหมดให้สนุกอย่างแน่นอนนะครับต่อไปอันนี้ก็คือโหมดที่จะช่วยเราเนี่ยประหยัดเวลาเพราะว่าหลายคนอย่างผมเองเนี่ยก็อาจจะแบบเฮ้ยบางช่วงเวลาน้อยใช่ไหมเล่นเกมมือถือทั้งทีเนี่ยก็ต้องมีระบบการเล่นอัตโนมัตินะครับหรือว่าจะเป็นพวกการเล่นที่อำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจแม้ปิดเกมนะครับไม่มีเวลาก็เล่นได้กดรับ quest นะครับระบบจะเดิน quest ให้เองหาไอเทมที่ เอ็น พี ซี ต้องการให้อัตโนมัตินะครับค้นหาปาร์ตี้ auto ด้วยนะครับให้คุณฟาร์มได้แม้ปิดเกม อันนี้คือข้อดีเลยนะครับบอกเลยว่าไม่มีเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะเคลียร์คอนเทนต์ได้ประจำวันอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับการต่อสู้ระหว่างกิลด์นักเวทนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ guild war นั่นแหละนะครับตามฉบับสงครามกิลด์ในโลกเวทมนต์เลยนะครับสู้กันสุดมันเผชิญหน้ากันแบบไม่เห็นเลือดนะครับไม่รู้ว่าใช้กลยุทธ์ยังไงบ้างแต่ว่าน่าสนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถคาดเดาเลือดฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ดูน่าตื่นเต้นเลยทีเดียว แล้วก็ระบบถัดไปนะครับอันนี้เนี่ยผมให้ความสนใจมากเลยคือปกติเนี่ยเกม Turn Based นะครับส่วนมากจะมักอาศัย Energy ใช่ไหมครับพลังงานในการลงเล่นนะครับแล้วก็หมดแล้วก็รอ แต่คืออันนี้เขาบอกว่าเล่นได้ตลอดวันไม่โดนจำกัดด้วยค่าพลังงาน คือเอาตรงๆผมยังคิดไม่ออกเลยว่าไอเนี่ยคือเล่นยังไงอ่ะคือไม่มี energy มาคอยจำกัดแล้วก็แบบโอ้โหเล่น enjoy ได้ทั้งวันอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเล่นสนุกทำภารกิจได้ต่อเนื่องไม่ต้องกังวลกับเรื่องค่าพลังที่จำกัดเล่นยาวๆได้ทั้งวัน อันนี้ก็รอดูกันเลยนะครับว่าเฮ้ยเกมที่เป็น turn based อาร์ พี จี แบบนี้นะครับเมื่อไม่มีพลังงานมาจำกัดเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันทำดีเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเล่นเพลินๆได้ทั้งวันเลยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็สุดท้ายพลาดไม่ได้กับระบบตลาดซื้อขายไอเทมนั่นเองนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับผ่านตลาดกลางโลกเวทมนต์นะครับที่ให้ player เนี่ยนะครับสามารถเลือกซื้อหรือว่าวางขายไอเทมได้อย่างอิสระเลยนั่นเองนะครับนี่คือ สิบ ฟีเจอร์เด่นของเกมเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจน่าเล่นมากๆนะครับผมอ่ะ preview กันไปขนาดนี้แล้วนะครับได้เวลา preregister dot ftm ตื้อๆตามนี้เลยนะครับพิมพ์ไปให้ถูกต้องนะฮะจะเข้าสู่เว็บไซต์นี้นะครับและจะเห็นปุ่มลงทะเบียนล่วงหน้านะครับมันกระดุกกระดิกอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับ background Fairy Tail สุดเท่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมกับ Forces Unite นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่ามียอดลงทะเบียนล่วงหน้าสูงถึง หนึ่ง ล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบ คือคือจะสองล้านแล้วนะครับโคตรเยอะเห็นเลขขนาดนี้ผมไม่ลงไม่ได้เลยครับรู้สึกเอามากๆนะครับก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ทั้งสองระบบตามที่สะดวกเลยผมขออนุญาตเอาเป็น Google Play แล้วกันเพราะว่าชอบเล่นบนพวกมือถือ Android หรือว่าโปรแกรมจำลองพวกนี้นะครับกดเข้าไปนะครับมันก็จะลิงก์มาที่หน้า Store เลยนะครับแล้วก็กด pre-register จึงดึงแค่นี้นะครับแล้ว you are about to pre-register ใช่ไหมจ๊ะอยากเล่นรอก่อนพร้อมแล้วจะแจ้งนะจ๊ะกดโอเคปึ้งได้เลยแค่นี้ครับแล้วมันจะขึ้นว่า unregister อันนี้คือเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับให้มันขึ้นเป็น unregister นั่นคือเรากดพร้อมที่จะรับข่าวสารเมื่อเกมเปิดให้บริการนั่นเองแค่นี้คือเสร็จนะครับนี่ฮะของขวัญการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับรับจอมเวทระดับ เอส เอส Titania Elsa ไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือของทุกๆคนนะครับในการลงทะเบียนด้วยนะครับเพราะว่าต้องใช้ยอดสูงถึงสามล้านคนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเกือบถึงสองล้านแล้วนะครับดูฮะว่าเราเนี่ยได้รางวัลอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับแพ็ค silver ใหญ่เนี่ยหนึ่งล้านอันนี้น่าจะเป็นเงินนะครับที่ใช้จ่ายในการพวกพัฒนาตัวละครข้างในเกมอย่างแน่นอนเลยนะครับมีชิ้นส่วนจอมเวทนัตสึห้าชิ้นนะครับนี่ฮะสามารถเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับจอมเวทนัตสึได้นะครับแพ็คราไครมาสำหรับเสริมพลังให้กับจอมเวทนะครับแพ็คพลอยเลเวลสามด้วยนะครับหนึ่งก้อนเมื่อยอดลงทะเบียนถึงสองล้านนะครับและสุดท้ายครับยอดที่สูงที่สุดสามล้านคนเมื่ออาชีพเรียบร้อยนะครับจะได้รับการ์ดจอมเวทเอลซ่าเปิดใช้งานกันไปเลยนะครับ เอส เอส Tier ด้วยนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่ามาลงกันเยอะๆนั่นเองคุณผู้ชมนะครับของรางวัลจะถูกจัดส่งให้นะครับกับผู้ที่มีสิทธิ์รับของรางวัลเมื่อเซิร์ฟเวอร์เปิดให้บริการนั่นเองลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนนะครับจนถึงยี่สิบเจ็ดตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาคุณผู้ชมนะครับยาวๆไปอย่าลืมมาลงทะเบียนเยอะๆแล้วก็กดลงทะเบียนล่วงหน้าเข้าไปจะขึ้น pop-up แบบนี้มานะครับขอบคุณที่ลงทะเบียนล่วงหน้าจ้านะฮะเรียบร้อยอันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะไปต่อที่กิจกรรมต่อไปนะครับกับการรวมทีมจอมเวทสุดแกร่งนะครับอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากแล้วก็สามารถที่จะได้รับรางวัลทุกคนด้วยนะครับผมเพียงแค่สร้างทีมของเรานะครับก็คือการชวนเพื่อนมาให้ครบนะครับหกคนนะครับแล้วก็จะได้รับรางวัลนะครับตามนี้เลยนะครับยิ่งเรามีสมาชิกในทีมมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้รับรางวัลนะครับของเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับก็จะมีอยู่หกชิ้นด้วยกันนะครับหนึ่งคือเรือมิตรภาพสองคือคริสตัลปลุกพลังนะครับสามคือชิ้นส่วนจอมเวทเกรสี่คือแพ็กตราจันทรานะครับห้าคือแพ็กตราสุริยันและหกคือเลือกรับรางวัลได้หนึ่งชิ้นคือมีหนึ่งชุด Bedtime Story สามสิบวันนะครับหรือสอง Desert Walker สามสิบวันหรือสามฉายาผู้บุกเบิกแห่ง Fairy Tail นะครับเป็นของที่ต้องเลือกหนึ่งในสามซึ่งของพวกนี้มีในหน้าเพจเรียบร้อยแล้วนะครับมันคือลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ในเพจหลักนี่เลยนะครับพื้นที่แปะลิงก์กิจกรรมรวมทีมจอมเวทนะครับให้ครบหกคนนะครับเนี่ยก็จะมีคนมาแชร์ลิงก์เยอะเลยนะครับเนี่ยชุด Bedtime Story เป็นชุดนอนน่ะน่ารักนะครับแล้วก็สองนะฮะจะเป็น Desert Walker หรือว่าเจ้าอูฐนั่นเองนะครับแล้วก็สามนะฮะก็จะเป็นตัวของฉายาผู้บุกเบิกแห่ง Fairy Tail นะครับอันนี้ก็เป็นของรางวัลที่เราเลือกได้หนึ่งในสามนะครับเพียงแค่ไปฟอร์มทีมให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับอ่ะผมกดที่ สร้างทีมของคุณ คุณต้องการสร้างทีมหรือไม่แน่นอนครับ ยืนยันเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกรางวัลขั้นสุดท้ายนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบ costume นะครับ ขออนุญาตกดเอา costume มาเลยแล้วอันอื่นมันจะดำเห็นไหมนะครับ ก็กดยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ยินดีด้วยนะครับ คุณตั้งทีมเสร็จแล้วนะครับ แชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆมาร่วมดูได้เลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตแชร์ผ่าน Facebook ไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะโหลดเข้ามาปั๊บนะครับ เป็นลิงก์แบบนี้นะครับ อ่ะ ผมพิมพ์ไปเลยนะครับผมตั้งตี้นะครับนี่นะครับขาดห้านะครับมาจอยกันรางวัลฟรีให้ลืมนี่นะครับก็สามารถมาเข้าทีมผมได้นะครับผมเปิดตี้แล้วห้าคนคุณผู้ชม Post to Facebook ไปเลยจัดไปนะครับโอเคแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยมันก็จะปรากฏลิงก์นะครับในหน้า Facebook ของผมเรียบร้อยนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับมาขาดห้านะครับมาจอยกันกดลิงก์ของผมเนี่ยก็จะสามารถร่วมทีมของผมได้อย่างแน่นอนเลยนี่นะครับผมอ่ะโอเคขออนุญาตเลื่อนมานะครับเมื่อไหร่ที่ผมครบหกคนนะครับของรางวัลก็จะได้ครบอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมตั้งตี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ประกาศรายชื่อนะครับตัวของกลุ่มนะฮะสามารถที่จะเข้า Facebook หลักก็ได้นะครับกลุ่ม Fairy Tail Thailand นะครับเป็นคอมมูสำหรับผู้เล่นเกมนี้ด้วยกันนะครับ Forces Unite ผมก็ไม่พลาดนะครับกดเข้าร่วมกลุ่มไปเลยนะครับนี่มาแล้วเป็นกลุ่มนี่เลยนะครับแล้วก็กดจอยกลุ่มเข้าไปตอนนี้ก็มีอยู่ สี่พันห้าร้อย คนแล้วกดเข้ามาเรียบร้อยนะครับเมื่อเปิดเซิร์ฟเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับผมแอดมินอย่าลืมรับผมด้วยนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของเอ่อระบบต่างๆคร่าวๆนะครับอย่างเช่นข้อมูลจอมเวทนะครับอ่าก็จะมีตัวละครมากมายเลยนะครับนี่ฮะนัตสึเอยลูซี่นะครับเกรนะฮะเอลซ่านะครับเวนดี้กาซิลแล้วก็มีราเจนนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวของข้อมูลคลาสอาชีพด้วยนี่เลยครับอันนี้จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะฮะที่อยู่ในโพสต์ของสิบฟีเจอร์เด่นจำได้หรือเปล่านะครับกับเก้าคลาสอาชีพนะครับก็จะมีเสริมพลังนะครับนี่เลยมีปืนนะครับมีฟื้นฟูนะฮะมียามีหิมะนะครับคลื่นเสียงนะครับอักขระนะครับลมแล้วก็มีพิทักษ์นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้การจัดทีมเนี่ยหลากหลายมากๆคุณผู้ชมก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับวิเคราะห์เจาะลึกเดี๋ยวจัดให้เต็มๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีพวกระบบเกมนะครับต่างๆเนี่ยก็สามารถเลื่อนอ่านคร่าวๆได้นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นข้อมูลสถานที่นะครับพวกกิล Fairy Tail เอ้ยนะครับเนี่ยมีบ้านลูซี่นะครับฮารูเจียนนะครับแมกโนเลียแล้วก็เกาะการูน่านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสถานที่ของในเกม Fairy Tail Forces Unite นั่นเองนะครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมนี่ก็คือคลิปพรีวิวนะครับเกม Fairy Tail Forces Unite นะครับที่จะมาปรากฏบนมือถือของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนี่แอดมินรับเรียบร้อยนะครับเข้ากลุ่มแล้วนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนล่วงหน้ากันให้เรียบร้อยได้เลยณบัดนี้นะครับกับลิงก์ลิงก์นี้ที่ผมเนี่ยทำการแชร์เอาไว้แล้วนะครับผมอย่าลืมเข้ามาลงทะเบียนกันซะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มุ่งสู่สามล้านนะครับยอดลงทะเบียนกันเพื่อรับการ์ดจอมเวท เอส เอส Elsa กันยกเซิร์ฟเลยนะครับก็เจอกันในเกมได้อย่างแน่นอนเมื่อเกมเปิดนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่อ๊อฟด้วยนะกด subscribe ไปติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Fairy Tail Forces Unite ได้ใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมลงทะเบียนนะครับและขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันได้กับสาวก Fairy Tail ทั้งหลายนะครับในมือถือกำลังจะพร้อมให้เล่นเร็วๆนี้แล้วนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า